สวัสดีค่ะ maemodtrader นะคะ วันนี้ มาวิเคราะห์กราฟเนาะมาคร่าวๆนะคะว่าอ่ะโอเคจะประมาณไหน แต่ก่อนที่จะมาวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะสำหรับข่าวนะคะ สัปดาห์นี้นะคะว่ามีอะไรบ้างเมื่อวานวันจันทร์เมื่อวานเป็น bank holiday ของแคนาดากับอเมริกา ตอนนี้นะปัจจุบันนะ ที ยู อี อ่ะวันอังคารวันพุธ วันพฤหัสนะคะแล้วก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ คือตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์อะมีข่าวทุกวันเลยนะคะ แต่วันที่มองว่าแรงที่สุดคือวันศุกร์เพราะอะไร เพราะวันศุกร์มี nonfarm แต่มันไม่ได้มี nonfarm อย่างเดียว มันมีข่าวกล่องแดงอื่นๆ มีข่าวอื่นๆด้วย โอเคไหมมาต่อ เดี๋ยวนะ เขียนให้เอ่อวันนี้นะคะ มีข่าวที่มองก็จะมีช่วงประมาณสามทุ่มนะคะของวันอังคารวันพุธ จริงๆวันพุธมันมีตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนเช้าอะตื่น ทำกิจกรรมอย่างอื่น <laughs> ทำธุระอย่างอื่นนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เทรดตัดไปนะคะ ใครเทรดตอนเช้าก็ระวังนะคะ แล้วก็จะมีประมาณ สามโมงนะคะ แล้วก็จะมีอันนึงคือที่มองนะคะ ก็คือจะมีสามทุ่มนะคะ ที่มองว่าโอเคตัวนี้นะคะ วันพุธให้ระวังนะคะ ส่วนวันอังคารให้ระวังข่าวก็คือจะมีข่าวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องข่าวไปก่อน วันพฤหัสจะมีตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ จะเป็น ซี พี ไอ ยุโรปนะ โอเคไหม มันจะมีเวลาการเทรด Forex อะการเทรดที่เราเทรดเทรดทองคำอะ มันจะมีตลาดในการเทรดทั้งหมดสามตลาด ซึ่งเราจำเป็นต้องรู้นะคะว่าแต่ละตลาดช่วงกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นนะในการเทรดของเรานะคะ ในการวิ่งของกราฟ ในการที่จะใช้เทคนิคต่างๆ ในการทำแผนต่างๆ มันจำเป็นมากๆนะ สำหรับใครไม่รู้ก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ซึ่งเรามีสอนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ที่จำเป็นนะคะ ขายคอร์สอีกแล้วนะคะ สอนทุกอย่างที่จำเป็นในการเทรดนะคะ ยัน ข่าว การอ่านข่าว เอฟเฟกต์ของข่าว ข่าวไหนแรง ข่าวไหนไม่แรง อันนี้คือเบื้องต้นที่ต้องสอนอยู่แล้ว เวลาตลาดช่วง ไหนดี ช่วงไหนไม่ดี แต่ละตลาดเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ trick ต่างๆ พื้นฐานการเทรดต่างๆนะคะ รวมไปถึง เทคนิคเทรด เทรดหน้างาน เราจะเลือกเทคนิคยังไงนะคะ ในการที่เราจะเทรดแต่ละแต่ละแบบ กราฟมันไม่ได้วิ่งเหมือนกันหมดตลอด มันไม่ได้ใช้เทคนิคเดียวกันได้ตลอดนะคะ โอเคมา วันพฤหัสนะคะ ที่เราจะอีกทีนึงก็คือประมาณทุ่มสิบห้าถึงประมาณทุ่มครึ่งนะคะอ่ะมา เอ่อ เราก็จะมีอีกทีนึงของวันพฤหัสที่มองแรงกว่าอันอื่นก็คือจะมีช่วงสามทุ่มนะคะ ไฮไลท์ให้สามทุ่มสามทุ่ม แล้วก็มี nonfarm วันศุกร์นะคะ วันศุกร์คือจะเป็นวันที่มี nonfarm เพราะฉะนั้น week เนี้ย week nonfarm ส่วนใหญ่แล้วสัปดาห์ nonfarm กราฟมันจะวิ่งแปลกๆ พฤติกรรมมันจะมีแปลกๆ แต่การเทรด nonfarm nonfarm เขาจะมีพฤติกรรมกราฟนะคะ มีพฤติกรรมกราฟมันจะไม่ได้ เหมือนข่าวอื่นๆ มันจะมีพฤติกรรมของมันเนาะ อ่ะโอเค สอนเท่านี้นะคะ มาเท่านี้ <laughs> โอเค แล้วก็มีวันศุกร์ทีเนี้ย อันนี้คือโซนที่ดูนะคะ วันนี้ถามว่าเทรดหน้าไหนที่ได้เปรียบ เราจะเน้นย่อ buy เพราะอะไร เพราะว่าแท่ง day มันบอกเราชัดเจนมากเลยอะ พาดูพอดีทำวิเคราะห์กราฟนักเรียนเพิ่งเสร็จแต่ของนักเรียนเขาก็จะจะละเอียดกว่านะคะอันนี้บอกตรงๆจะละเอียดกว่า แล้วก็จะยาวกว่าอ่ะ เมื่อวานจบเนี่ยมีแต่แรง buy เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเทรดอะไรเน้นย่อ buy โอเคไหมอ่ะเน้นย่อ buy day ไม่พอไปดูอะไรเอา week ล่ะ week ก็ buy ถูกไหม week ก็แรง buy เห็นปะอ่ะดูเห็นไหมแล้วมันล่ะอ่ะรีบไปถึงมันมันจบเป็นอะไรแท่งแรง buy ทั้งนั้นเลยถูกปะคะเราก็ถามว่าอันเนี้ยถามว่าเราดูจากตัวเนี้ยเราดู time frame ใหญ่ๆอ่ะเราดูแล้วมันเกิดอะไรนะคะ เอช สี่ มันยังเป็นอะไรมันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่เห็นไหมคะทุกอย่างมันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่การเกิดเทรนมันจะมีเงื่อนไขนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเกิดเทรนได้นะการเกิดเทรนมันจะต้องเป็นยังไงมันจะต้องตีได้สองสวิงขึ้นไป นะคะมีสอง high สอง low นะคะไม่อย่างนั้นไม่ใช่เทรนนะคะเหมือนกันนะคะ อันนี้ถือว่าสอน <laughs> นะโอเคเห็นไหมคะมีการเกิดเทรนตอนนี้มันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ เอช หนึ่ง เอช สี่ เป็นเทรนขึ้น Day เป็นเทรนขึ้นนะคะแต่เมื่อวานตัว เอช หนึ่ง เกิดอะไร เอช หนึ่ง มันเป็นเทรนขึ้นเห็นปะมันอยู่ในกรอบแต่เมื่อวานนี้มันเกิดแอบแอบนิดนึงแอบทำอะไรแอบทำ sideway ตรงนี้ไงเห็นปะมีการทำ sideway สั้นๆนะคะอ่ะตอนนี้ถามว่ามองหน้าไหนมองหน้า buy ได้เปรียบนะคะ sell ได้ไหม sell ได้ไปหาจุด sell ที่ได้เปรียบตลาดนะอันนี้คือโซนที่ตีให้แล้วจริงๆมันจะตีมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือสำหรับเช้าบ่ายเราตีเท่านี้นะคะแต่ของนักเรียนเราจะมีโซนที่ ที่มากกว่านี้เนาะอันนี้เรามา แชร์เพื่อนๆนะคะเราก็ให้โซนประมาณนี้อันนี้คือโซนที่เราดูสำหรับแนวรับแล้วก็แนวต้านนะคะเป็น เอส แซด กับ ดี แซด นะคะของหลายๆคนเนาะ อ่ะปัจจุบันนี้ดูโซนประมาณนี้นะคะแล้วก็ถามว่าอันไหนได้เปรียบย่อ buy เพราะฉะนั้นโซนบริเวณที่เราจะย่อ buy คือโซนบริเวณนี้แผนสำหรับเช้าบ่ายซึ่งในห้อง Open Chat ฟรีอ่ะส่งแผนเข้าไปให้แล้วนะคะมีแผนแล้วแต่ว่าอันนี้มาลงวิเคราะห์ให้หน้า TikTok กับหน้าหน้า Face นะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลง YouTube ไหมปกติแล้วว่าส่วนตัวแชร์แผนเทรดฟรีอยู่แล้วแชร์ในห้อง Open Chat ฟรีของ maemodtrader นะคะใครสนใจจะเข้าก็ไปสแกน ห้อง คิว อาร์ Code ได้นะคะข้างหน้าแต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นมิจฉาชีพมานะเพราะว่าช่วงหลังๆมิจฉาชีพมาเยอะมากจริงๆนะคะบล็อกแคปไม่ทันเนาะอ่ะมาอันนี้คือแนวรับนะคะ ด้านล่างคือแนวรับด้านบนคือแนวต้านนะคะอ่ามานี่นะคะแนวรับรอ buy แนวต้านรอ sell นะคะดูลูกศรนะเวลาให้ดูลูกศรนะคะ เอส แอล คือแล้วแต่ตั้งนะคะดูเอาเองนะคะเทรดทองคืออย่าให้ลากนะคะอย่าปล่อยลากเอ่อตรงนี้มองถ้ามันแรงเยอะๆมากๆก็ดูประมาณแปดสิบนะคะถึงประมาณเจ็ดสิบสองอันนี้คือกรณีที่แรงเยอะนะเขียนให้เลย โอเคไหมโซนสำหรับเช้าบ่ายโซนอันนี้คือแผนสำหรับตลาดเช้าบ่ายนะคะวันนี้วันที่สองเดือนเก้าทับหกแปด นะคะทุกๆแผนเราจะต้องมีอะไรมี ซี เอฟ only ไม่มีไม่เข้านะคะโซนบริเวณนี้ก็คือ ศูนย์ สาม ถึง สิบ ไฮเมื่อเช้าที่มาล่าสุดคือ ศูนย์ แปด โอเคไหมแต่ in case ระหว่างวันถ้ามันมีการทำตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันมีการสร้างอะไรเกิดขึ้นมามีเทคนิคอะไรให้เราได้ใช้ใช้นะคะใช้ให้ตรงเทคนิคนะคะการเทรดคือต้องทำให้ได้คืออะไรในการเทรดคือหนึ่งทำแผนให้ได้ ติ๊กถูกนะคะสองคืออะไรรอแผน สามคืออะไรรอ ซี เอฟ โอเคไหมรอ ซี เอฟ เสร็จก่อนจะรอ ซี เอฟ ที่สำคัญคือเรารอเทคนิค กราฟไม่ได้วิ่งเหมือนกันตลอดเพราะฉะนั้นแต่ละเทคนิคสำคัญไหมสำคัญจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าเราเลือกเทคนิคให้มันตรงกับหน้างานไงคะว่าเราจะใช้เทคนิคไหนเราจะได้รอถูกไงว่าเรารอแบบไหนโอเคไหมส่วนตัวสอนเทรดนะคะสอนเทรดก็จะมีทั้งเทรดสั้น เราก็ยาว สอนเป็น day trade นะคะ day trade คืออะไรเทรดภายในวันจบภายในวันเก็บกำไรถ้าใครจะถือก็จะมี trick ให้ถือแต่การถือคือเดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคไม่ว่าเดี๋ยวสอนอ่ะโอเคตอนนี้มีสอนเท่านี้นะคะสอนสอนของเราประมาณนี้แต่ทีนี้ทุกคนนะคะถ้ามีความรู้อยู่แล้วนะคะทำอย่างนี้ให้ได้ในแบบนี้สี่ข้อและเพื่อนเทรดที่ดีที่สุดของเราคืออะไร เอส แอล เทรดทองอย่าปล่อยลากนะคะฟ้าแล้วนะคะ ฟ้าแล้วอย่า เขียนไม่ค่อยสวยกะให้แดงนะคะโอเคไหมวันนี้แผนตามนี้สำหรับตลาดเช้าบ่ายนะคะที่ให้เพื่อนๆนะคะอ่ะ เขียนให้ ซี เอฟ only นะคะแล้วก็ ในการเทรดทุกๆครั้งนะคะต้องรอนะคะถ้าไม่มีนะคะ no นะคะเดี๋ยวเขียนให้ จริงๆเป็นคนลายมือสวยกว่านี้นะแต่ว่าพอรีบๆจะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มี ซี เอฟ นะคะ no ซี เอฟ no order โอเคไหม ให้เท่านี้นะคะแผนสำหรับตลาดเช้าบ่ายมีเท่านี้นะคะ แล้วก็พามองกราฟคร่าวๆประมาณนี้เนาะถ้ากราฟลงมาถามว่ามุมมองอีกอันหนึ่งที่มองตอนนี้มันยังไม่มี pattern อะไร รูปแบบไหนให้เรามองได้นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่แรง buy ถ้ากราฟลงมาตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้เข้าไป buy โอเคไหมถ้ากราฟขึ้นมาตรงนี้ sell ได้ไหม sell ได้แต่เบาๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีโอกาสที่ สูงแล้วสูงอีกได้ไหมได้ higher แล้ว higher อีกได้ไหมได้กราฟมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะขึ้นแล้วขึ้นอีกเพราะฉะนั้นพยายามนะคะอย่า bias นะ ดูกราฟตามความเป็นจริงนะคะโอเคเนาะ